ก็ขอสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมช่อง Trang Channel นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของค่าย AIS One-2-Call นะครับก็จะมีในการทั้งหมด 6 ตัวนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับก็ช่วยกดถูกใจกดกระดิ่งกด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ และทุกครั้งนะครับก่อนที่จะกดสมัครนะครับก็ไม่ควรมีเงินติดค้างไว้ในซิมนะครับเพื่อการหักเงินย้อนหลังนะครับและเน็ตของ AIS นะครับก็จะมีทั้ง หน้าตัวที่ใช้ point และก็ไม่ใช้ point นะครับก็ลอง กดสมัครกันดูนะครับ เพื่อไม่การเสียเวลาครับรับชม เน็ตตัวที่ 1 กันเลยครับเน็ตตัวที่ 1 กดดอกจัน550ดอกจัน3350สี่เหลี่ยม ก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 KB ระยะการใช้งาน 1 ชั่วโมงครับเน็ตตัวที่ 2 เน็ตตัวที่ 2 กดดอกจัน777ดอกจัน7858สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 3เน็ตตัวที่ 3 กดดอกจัน777ดอกจัน7247สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว1กิกระยะการใช้งาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 4เน็ตตัวที่ 4 กดดอกจัน550ดอกจัน3352สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 KB ระยะการใช้งาน1ชั่วโมงนะครับเน็ตตัวที่ 5เน็ตตัวที่ 5 กดดอกจัน550ดอกจัน3351สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 KB ระยะการใช้งาน1วันนะครับเน็ตตัวที่ 6 นะครับตัวสุดท้าย เน็ตตัวที่ 6 กดดอกจัน550ดอกจัน3353สี่เหลี่ยมก็จะเป็นเน็ตความเร็ว 384 KB ระยะการใช้งาน1วันนะครับก็ครบไปทั้ง 6 ตัว 6 รหัสแล้วนะครับก็ลองกดสมัครกันดูนะครับ เพื่อจะมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับส่วนใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับส่วนคนที่กดไม่ได้ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ